จากนี้ไปเนี่ยจะไปเดือนกรกฎาสิงหากันยาสามสี่เดือนเนี่ยมันก็จะมีเรื่องที่ทำให้เห็นว่าทักษิณไปได้หรือไม่ได้
ค่ะ
ก็มาถึงอุ๊งอิ๊งอุ๊งอิ๊งก็มีเรื่องที่ดินอันพายโอเคนี่ไม่หนักหนาเพราะได้อย่างไพศาลพืชมงคลมาเป็นองค์แถลงเนี่ยมันก็มีความแน่นในเนื้อหาส่วนเนื้อหาจริงๆเขาก็เอาตัวรอดได้เพราะเขาไม่ใช่คนรุ่นแรกที่ไปทำอีกสองปีที่เหลือก็เป็นสองปีของการทำงานแล้วฝ่ายฝ่ายช่างก็คงจะหาเหตุกันมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว
คำพูดของคุณอิ๊งเองอะค่ะที่บอกว่า
คุณก็ตีความได้หลายอย่าง
แม่ทัพภาคสองเป็นฝ่ายตรงข้าม
ไม่ใช่ คำว่าฝ่ายตรงข้ามเขาอาจจะหมายถึงว่าแม่ทัพภาคสองเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ลุงป้อมตั้งมาซึ่งก็เป็นฝ่ายค้านกันอยู่
เรา
ตั้งแต่วันแรกเลยที่เริ่มเลือกตั้งเสร็จแล้วมันก็มีแต่ความสับสนวุ่นวายข้ามโค้งข้ามขั้วตะบานสัตว์ไอ้ฝ่ายหนึ่งที่ขวางคุณทักษิณมาตลอดยี่สิบปีก็ยังทำสงครามอยู่ยอมรับไม่ได้ เพราะว่าถ้าไปรับคุณทักษิณให้มามีอำนาจอยู่ชีวิตพวกเขาก็คงจะไม่สุขสบาย นะเพราะว่าวันนี้ความสุขสบายมันจะต้องอยู่ที่ใครได้ใหญ่เป็นใหญ่ใครได้เป็นรัฐบาลเพราะตำแหน่งแต่งตั้งมันจะอยู่ฝ่ายชนะ ฝ่ายแพ้ก็ต้องไป อดอยากปากแห้งแบบพี่บรรหารว่านะคุณบรรหารศิลปะศิลปาชาเนี่ยพูดเรื่องที่จริงที่สุดในทางการเมืองเลยคืออดอยากปากแห้ง
<chuckles> ค่ะ
ก็แปลว่าการเมืองไทยในสายตาคุณคุณบรรหารหรือในสายตาที่คนกำลังพูดถึงรัฐสภาไทยหรือการเมืองไทยเนี่ย ก็พูดถึงการทำมาหากินเป็นหลัก ไม่ใช่พูดถึงการบริหารชาติบ้านเมือง โครงการต่างๆที่ออกมาว่าจะมีเลือดลมคมในอยู่เรื่อย พอรัฐบาลมาใหม่หนึ่งมาก็เปลี่ยนนโยบายหมดนะก็เอาอยากเอางบประมาณมาเข้าไป ในฝั่งของตัวเองยกเลิกโครงการนั้นยกเลิกโครงการนี้เราถ้าเราอยู่กับไอ้การเมืองที่วุ่นวายมาได้เก้าสิบสามปีเนี่ยเพราะนั้นไอ้ทางตันไม่มีหรอกถ้ามันตันมันคงตันไปแล้วถ้ามันจะดับก็คงดับไปแล้วมันมีแต่มันปรับไปตามสภาพปรับไปตามเรื่องราวของผลประโยชน์และเรื่องราวของเหตุการณ์เอาภูมิใจไทยวันนี้เอ่อมาใหม่ก็จุกกันปากกันจีจ๋าเลยนะโอ้ยรักใครมาคุณเห็นแพทองธารที่ไหนต้องเห็น
อืม อืม ใช่ค่ะ
อนุทินที่นั่นถ้าแพถ้าแพทองธารยืนหน้าไม้อนุทินต้องยืน
อนุทิน
ข้างหลังเป็นกวนอูเลย ผู้พิทักษ์เลยเป็นกวนอูเลย
<chuckles>
พอวันแต่งหักก็กลับมาด่ากราดกันคนก็ไปถามคุณทักษิณว่าจะมีโอกาสไหมที่จะมา return บอกได้แต่ต้องยุบต้องต้องเลือกตั้งหน้า ไม่ปิดช่องกันแต่ว่ามันจะเป็นยังไงก็ปากหวานกันไปนะความจริงใจอยู่ตรงไหนมองไม่เห็นความแค้นระหว่างกันมันคงมากมายกว่าทีนี้ พอมายกเนี้ยจากนี้ไปเนี่ยจะไปเดือนกรกฎาสิงหากันยาสามสี่เดือนเนี่ยมันก็จะมีเรื่องที่ทำให้เห็นว่าทักษิณไปได้หรือไม่ได้ก็มาถึงอุ๊งอิ๊งอุ๊งอิ๊งก็มีเรื่องที่ดินอันพายโอเคนี่ไม่หนักหนานะเพราะได้อย่างไพศาลพืชมงคลมาเป็น
ค่ะ
องค์แถลงเนี่ย มันก็มีความแน่นในเนื้อหาส่วนเนื้อหาจริงๆเขาก็เอาตัวรอดได้เพราะเขาไม่ใช่คนรุ่นแรกที่ไปทำอุ๊งอิ๊งก็มีเรื่องนี้เรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่ละเว้นแล้วก็ไอ้เรื่องภาษี ก็หลายหลายขวากหนามอยู่
อืม ใช่ค่ะ
ถ้าเธอผ่านหมดทั้งพ่อทั้งลูกเขาก็ไม่มีอะไรแล้วอีกสองปีที่เหลือก็เป็นสองปีของการทำงานนะฝ่าย ฝ่ายช่างก็คงจะหาเหตุกันมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว
แล้วคลิปเนี่ยล่ะคะ
ไม่มีความหมายคุณจะไปฟังอะไรถ้าไอ้ฮุนเซนมันศัตรูของชาติอยู่ประกาศตัวเป็นศัตรูเราอยู่แล้วด้านล่างฟังแล้วก็มานั่งทะเลาะกันเองตีกันเองกัดกันเองโดยฟังคำพูดของคุณของฮุนเซนเนี่ย
อืม คำพูดของคุณอิ๊งเองอะค่ะที่บอกว่า
คุณก็ตีความได้หลายอย่าง
แม่ทัพภาคสองเป็นฝ่ายตรงข้าม
ไม่ใช่ คำว่าฝ่ายตรงข้ามเขาอาจจะหมายถึงว่าแม่ทัพภาคสองเนี่ย
เรา
อาจจะเป็นคนที่ลุงป้อมตั้งมา ซึ่งก็เป็นฝ่ายค้านกันอยู่ ซึ่งอาจจะเป็นการกล่าวหาก็ได้หรืออาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้แต่อาจจะอธิบายให้คุณฮุนเซนฟัง เขาอาจจะบายตรงนี้ก็ได้แต่เขาว่าทหารอยู่ฝั่งตรงข้ามกับรัฐบาลเขาไม่มีวันพูดคำนี้ได้อยู่แล้ว